สวัสดีครับวันนี้ผมโภชน์ พิกุลทองนะครับอยู่ณสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ครับ ช่วงนี้นะครับนะลมโชยๆนะครับนะลมหนาวเริ่มมาอีกแล้วนะครับ เมื่อ2วันก่อนนะครับยังร้อนอยู่นะครับตอนนี้นะครับมาอากาศเริ่มเย็นลงนะครับแล้วก็ทุกท่านนะครับควรดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับร้อนบ้างหนาวบ้างนะครับนะ เดี๋ยวจะเป็นไข้เป็นหวัดกันนะครับ วันนี้อากาศมืดครึ้มมากนะครับ ไม่รู้ว่าฤดูฝนนะครับ หรือว่าฝนจะตกอีกหรือเปล่านะครับนะเพราะว่ามืดมากนะครับ
ฝนไม่ตกบอกงี้เดี๋ยวคนไม่มา
ฝนไม่ตกแน่นอน แต่ว่ามันจะตกหรือเปล่าไม่รู้ช่วงหลังๆเนี่ยเพราะว่ามืดมากตอนนี้นะครับอากาศมืดมากนะครับ ผมก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวนะครับความเป็นไปความเป็นมานะครับของสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะครับ ผู้ที่เดินทางมานะครับนาสถานที่กว้างขวางมากนะครับนะโดมจอดรถใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ นะครับจอดรถได้ในโดมจอดรถแบบนี้จอดได้นะครับนะเป็นร้อยคันเลยนะครับ สนามพระเครื่องนะครับนะจะตั้งอยู่ในโดมจอดรถนะครับใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับขององค์พระใหญ่ประธานพรแห่งวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ห้องน้ำฟรีที่จอดรถฟรีนะครับห้องน้ำก็เป็นร้อยห้องเลยนะครับนะรอบวัดพิกุลทองแล้วก็ติดกับสนามพระก็มีห้องน้ำคนพิการห้องน้ำผู้หญิงห้องน้ำผู้ชายนะครับประมาณ30ห้องนะครับร้านค้าอย่างร้านเจ๊แดงขายข้าวนะครับเนี่ยขายข้าวผัดผัดไทยก๋วยเตี๋ยวนะครับรับทำข้าวกล่องนะครับนะ นี่ครับร้านน้าแจ๋วนะครับขายน้ำดื่มชากาแฟน้ำชงต่างๆนะครับ นี่ครับทางด้านนี้ก็จะมืดหน่อยนะครับนะถ้าเราถ่ายตรงๆนะครับ
เมื่อวานมันยังมาตั้ง
ถ่ายเอียงๆหน่อยก็จะสว่างนะครับ อากาศวันนี้มืดครึ้มมากนะครับ
โดนอะไร ลองของอะไรนะ
นี่ครับบรรยากาศคึกคักแบบนี้เลยนะครับมีพระนะครับนะอย่างแผงน้องเต้ยพิกุลทองนะครับนะพระทั่วไปนะครับพระเหมาบ้านนะครับเนี่ยแผงนี้เลยครับราคาโคตรถูกนะเริ่มต้นที่20 บาทนะครับนะ แล้วก็ไม่แพงนะครับหลักร้อยอ่อนๆนะครับนะใครชอบก็เดินทางมาได้เลยครับนี่แผงนี้นะครับเนี่ย พระกองก็มีนะครับวันนี้องค์ละ10 บาทนะครับตรงนี้นะครับเนี่ย องค์ละ10 บาทนะครับ
นั่งยืดก่อนไง
นั่งยืดก่อนนะยืดก่อนยืดก่อน ยืดก่อน เอออย่าสูงอย่าสูงกว่าอย่าสูงกว่าไม่ได้ ต้องก้มๆหน่อย
ดูนี่คนเยอะ
คนเยอะ
เราต้องเก่ง
แล้วอยู่บ้านล่ะ เป็นไง
ก็เรียบร้อยผ้าใบ
<laughs> นี่ครับบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะแผงไหนว่างๆนะครับนะเดี๋ยวก็จะมากันนะครับตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับเนี่ยแผงนี้ยังว่างอยู่นะครับเอาผ้าทับไว้แบบนี้นะครับนะเจ้าของมีนะครับตรงนี้เป็นแผงลุงเจียงนะครับเจียงสิงห์บุรีเดี๋ยวก็จะมานะครับ พระกองนะครับพระกองนะครับราคาถูกๆนะครับ นี่ครับบรรยากาศทางด้านหลังของเรานะครับตรงนี้ครับ ใครชอบพระเครื่องก็เดินทางมาได้เลยครับ สำหรับผมโภชน์ พิกุลทองนะครับใครมีพระเครื่องก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมรับซื้อรับเช่าพระเครื่องสายสิงห์บุรีหลวงพ่อแพรนะครับวัดพิกุลทองรวมทั้งพระเครื่องพระบูชาทั่วไปนะครับนะเครื่องเงินนะครับ กรอบพระทองคำนะครับใครมีก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับติดต่อเบอร์โทร 0867631224 นะครับ ID Line TOCH123 นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีในเรื่องพระเครื่องนะครับนะขอบคุณมากครับที่รับชมครับ